ทำไมเราถึงจะต้องให้ความสำคัญกับ AI transformation ก็อยากให้มองว่าเฮ้ยถ้าคนอื่นเขาทำกันเริ่มเริ่มกันแล้วเนี่ยถ้าเรายังล้าหลังยังยังก้าวตามหลังเนี่ยแล้วเราก็จะเหมือนตกขบวนนะฮะยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ AI ก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ฉลาดมากขึ้นเท่านั้น
ทีนี้ประเทศไทยตอนนี้ค่ะยังขาดอะไรอยู่คำตอบก็ง่ายมากสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือ Data นะคะแต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่เราเจอกันมานานนะคะถ้าพูดถึงในแวดวงของหน่วยงานรัฐเองเนี่ยก็คือปัญหาของ Data Silo หน่วยงานรัฐเองมีการจัดเก็บข้อมูลข้อมูลที่ใช้ในการทำงานทั้งหลายเนี่ยคือมันยังแยกแยกเก็บอยู่ในในแต่ละหน่วยงานของตัวเองอะค่ะแล้วมันยังไม่ได้มีการแชร์ข้ามหน่วยงานหรือว่าข้าม sector ออกมา
อยากให้มองอย่างนี้ว่าเวลา AI มันเข้ามาครับมันช่วยเราเนาะคือเราพยายามสร้าง AI ขึ้นมาเพื่อช่วยอะไรบางอย่างกับมนุษย์ เรามีกำลังคนจำกัด แต่ว่า AI เนี้ยมันไม่จำกัดทีเนี้ยคำถามคือว่าเราทำไมเราถึงจะต้องมาให้ความสำคัญกับ AI transformation ก็อยากให้มองว่าเฮ้ยถ้าคนอื่นเขาทำกันเริ่มเริ่มกันแล้วเนี่ยถ้าเรายังล้าหลังยังยังก้าวตามหลังเนี่ยแล้วเราก็จะเหมือนตกขบวนนะฮะทีนี้คำถามว่าแล้ว AI กับข้อมูลมันเกี่ยวกันยังไง เวลาเราพูดถึง AI เราพูดถึงการพยายามปั้นพยายามสอนอะไรบางอย่างก็ก็เหมือนเราปั้นเด็กคนหนึ่งเราสอนเด็กคนหนึ่งเราทำไงให้เขาโตได้ เขาก็ต้องการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆนานาทีเนี้ยไอตัว AI เนี่ยคล้ายๆกันแค่ว่าไอประสบการณ์ต่างๆของเด็กอะครับมันเกิดมาจากข้อมูล เด็กโตมาจากการเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องเรียน การเรียนนอกห้องเรียน การไปหาเอาคุณครูผู้ปกครองไปเรียนไปสอน ไปเจอประสบการณ์ต่างๆนานามากมาย AI ก็เช่นเดียวกัน AI ไม่ได้จำเป็นต้องมีข้อมูลแบบเดียวเท่านั้น มันก็มีข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ AI ก็จะ เรียนรู้ได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ฉลาดมากขึ้นเท่านั้น ข้อมูลมีไม่พอไหมข้อมูลมีเยอะ แต่ว่ามี ในมุมของตัวเอง เมื่อก่อนนี้เราไม่ได้มีการติดต่อประสานเชื่อมโยงกันเนาะเด็กโตขึ้นมาก็ก็อยู่ในมุมของเขาอยู่ในบ้านของเขาโตมาได้มากสุดก็คืออาจจะอยู่ในจังหวัดในเมืองของเขา สิ่งที่จะบอกว่าขาดอาจจะเป็นเรื่องของการแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันระหว่างเด็กแต่ละคนละกัน ทีนี้ในมุมของข้อมูลแล้วก็ AI ข้อมูลมีในวงจำกัด แต่ละคนต่างมีที่ของตัวเอง แต่ว่ามันมันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอยู่ค่อนข้างในวงที่แคบนิดนึงทำยังไงได้บ้าง ให้การแลกเปลี่ยนนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึงแพร่หลายมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ
สาเหตุที่ทำให้ Data เนี่ยขาดแคลนไม่เพียงพอต่อการนำมาใช้พัฒนาในเรื่อง AI เนี่ยคืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการทำงานของประเทศไทยโดยเฉพาะหน่วยงานรัฐเองเนี่ยมันยังเป็นการทำงานที่อยู่บนเอกสารกระดาษอยู่แต่พอตอนหลังมาเนี่ยเรามีแผนรัฐบาลดิจิทัลนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนแล้วก็ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานให้มาอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลมากขึ้นซึ่งพอมันมาอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลแล้วเนี่ยมันก็มีความพร้อมในการให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเอามาใช้งานในการทำ Data Analytics หรือว่า การเอาไปใช้งานในการพัฒนาด้าน AI เอง การ train เอ ไอ Model เองเนี่ยนะคะ เพราะว่า AI แล้วเนี่ยจริงๆในไม่ว่าจะเป็น AI ในสาย Analytic AI หรือว่าสาย Generative AI ที่ตอนนี้ทุกคนแบบใช้กันเป็นการทั่วไปเนี่ยนะคะ มันก็ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนมากทั้งสิ้นนะคะ เพื่อที่จะ train โมเดลให้มันเกิดความฉลาดได้ พอมันมีข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลมากขึ้นที่เอามาใช้ได้มากขึ้นเนี่ยมันมันก็ช่วยให้การพัฒนา AI มันคืบหน้าไปแบบก้าวกระโดดได้เร็วขึ้นนะคะ อันนั้นคือปัญหาหลักอันแรกของประเทศไทย แต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยก็คือปัญหาของ Data Silo ข้อมูลที่ใช้ในการทำงานทั้งหลายเนี่ยคือมันยังแยกเก็บอยู่ในในแต่ละหน่วยงานของตัวเองอะค่ะแล้วมันยังไม่ได้มีการแชร์ข้ามหน่วยงานหรือว่าข้าม sector ออกมา ก็เป็นที่มาว่าทำไม BDI เองเนี่ยเราถึงมีการริเริ่มที่จะทำโครงการ National Big Data Platform นะคะหรือที่เราเรียกกันว่า D2 นะคะตัวแพลตฟอร์ม D2 เนี่ยก็จะได้เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีนะคะเพื่อช่วยในการให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแชร์ข้อมูลกันได้ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มนี้ก็ก็ยังจะมีcomponent ต่างๆนะคะที่ใช้ในการจัดการข้อมูลในขั้นตอนต่างๆตั้งแต่การเก็บรวบรวมข้อมูลมาการทำประมวลผล แล้วก็เกิดเป็น Data Product Data Service Data ที่ที่ได้มาจากแพลตฟอร์มนี้ค่ะจะเอาไปเก็บไว้ใน National Data Bank นะคะของประเทศซึ่งจะใช้ในการ train AI Model ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้อันหนึ่งจากการมีแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาข้อมูลก็มีอยู่ในวงของเขา มันมันแลกเปลี่ยนกันได้จำกัด เราทำไงให้เด็กเขาเจอกันได้เนาะ เราก็มีการสร้างถนน มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้เด็กเขาแชร์ประสบการณ์กันได้ คล้ายๆกันเรามองว่า D2 เนี้ยก็คือแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานเสมือนเราสร้างถนนทำให้ตัวข้อมูลหรือไอ้ตัว information ต่างๆที่มันจำกัดวงอยู่เดิมเนี่ยครับมันสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานทำให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันได้ ตอนเรามีถนนแล้วถ้าคนมันถ้าคนเขาไม่รู้ว่าต้องใช้อย่างไร รถต้องขับยังไง เราก็อาจจะเข้าไปช่วยให้เขาสามารถที่จะขับเคลื่อนใช้ยานพาหนะให้ได้ ในบท เทียบเคียงกันนะฮะบางที่อ่ะเขามีข้อมูลอยู่เดิมเขาไม่รู้ต้องใช้ยังไง หรือเขาไม่รู้ว่าจะไปเคลื่อนที่ต่อไปยังไง BDI เนี้ยก็มีบริการในการเข้าไปช่วยให้คำปรึกษา หรือว่าเอาข้อมูลเขามาช่วยดูและวิเคราะห์ในมุมข้อมูลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มีทีมนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่เข้าไปช่วยวิเคราะห์เข้าไปศึกษาด้วยกันกับเขาเนาะเราดูว่าเฮ้ยข้อมูลที่คุณถืออยู่เนี่ยมันน่าจะสามารถตอบโจทย์อะไรได้บ้าง หรือโจทย์ที่เขามีอยู่เนี่ยมันต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเพื่อไปช่วยนำไปประกอบการวิเคราะห์เพิ่มเติมได้บ้าง
ก่อนที่มันจะไปถึงแพลตฟอร์มเนี่ยต้นทางเนี่ยหน่วยงานที่ถูกถือข้อมูลอยู่ต้นทางเนี่ยต้องยอมปล่อยข้อมูลออกมาก่อนนะคะก็ต้องไปดูว่าปัญหาที่ทำให้หน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ยอมปล่อยข้อมูลออกมาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร คือถ้าจะบอกว่าหน่วยงานหวงข้อมูลก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากความกังวลใจหลาย ๆ อย่างของของหน่วยงานมากกว่าในในเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะคะ เท่าที่ BDI มีการทำงานร่วมกับหน่วยงานรัฐต่างๆนะคะแล้วก็ต้องมีการมาคุยกันว่าจะมีชุดข้อมูลไหนที่จะแชร์ได้แชร์ไม่ได้บ้างเนี่ยความกังวลของเขาหลักๆเลยเนี่ยจะเกี่ยวโยงกับเรื่องกฎหมาย จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ทาง BDI ก็เลยคิดว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องออกกฎหมายมาอีกฉบับหนึ่งเพื่อที่จะมาจัดการกับความวิตกกังวลเหล่านี้นะคะ ตอนนี้ทาง BDI ก็กำลังจัดทำตัวร่างกฎหมาย Data Sharing อยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ได้ร่างกฎหมายร่างแรกมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ได้ก็ได้รับ ความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะเข้ามาค่อนข้างมากทั้งจากประชาชนทั่วไปแล้วก็จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอยู่ให้มันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับข้อกังวลต่างๆได้นะคะค่ะ ในตัวกฎหมายเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดที่สร้างความชัดเจนให้กับหน่วยงานรัฐนะคะ ที่เป็นคนที่ถือข้อมูลอยู่ว่าข้อมูลประเภทไหนหน่วยงานมีสิทธิ์แชร์ ข้อมูลประเภทไหนแชร์ไม่ได้ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการในการแชร์เนี่ยหน่วยงานจะต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีแจกแจงรายละเอียดว่าหน่วยงานมีหน้าที่จะต้องทำอะไร แล้วก็มีสิทธิ์จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวข้อมูล กฎหมายนี้เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม D2 ยังไง ก็คือในกฎหมายนี้จะมีการจัดตั้งเรียกว่าเป็นเป็นระบบกลางนะคะในการเชื่อมโยงข้อมูลขึ้นมาภายใต้กฎหมายนี้ค่ะ ตัวแพลตฟอร์มกลางนี้เป็นตัวช่วยในการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน ให้ให้การเชื่อมโยงนั้นเนี่ยเกิดมาตรฐานมีธรรมาภิบาล แล้วก็มีความปลอดภัยในแง่ของ Cyber Security แล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูลด้วยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมด้วยก็คือสร้างการกำกับดูแลด้วยเหมือนกันเวลาสร้างถนนมันไม่ใช่ว่า ทุกคนสามารถไปไหนก็ได้บางทีมันมีบางจุดที่มันจำเป็นต้องมีการจำกัดพื้นที่จำกัดสิทธิจำกัดการเดินทางเนาะถนนบางที่มันก็ต้องมีการเก็บค่าผ่านทางหรือบางถนนบางที่มันไม่ได้เข้าไปถึงแล้วแล้วผ่านได้เลยมันจะมีการด่านที่เช็คก่อนว่าคุณมีสิทธิ์เข้าถึงในพื้นที่หวงห้ามบางอย่างตรงนั้นการที่เขาจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนการเดินทางตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปตามกรอบที่ควรจะเป็นหรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกรอบกำกับไงเพิ่มเติมได้หรือเปล่าที่ที่จะช่วยให้เขาเข้าถึงได้ตามสิ่งที่เขาควรจะเข้าถึงได้
ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อมูลต่างๆที่หน่วยงานเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเปิด หรือเป็นข้อมูลที่สามารถเอาไปใช้ในเชิงวิเคราะห์ต่อได้เนี่ยหน่วยงานไหนที่อยากจะใช้ข้อมูลนำข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเชิง Analytics หรือว่าแม้แต่ไป train AI ก็ตามเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้ามาเลือกช็อปจาก Data Catalog ของของแพลตฟอร์ม D2 นี้ได้อะค่ะดังนั้นมันก็จะมีทรัพยากรข้อมูลที่พร้อมให้หน่วยต่างๆเนี่ยมาดึงไปใช้งานได้มากขึ้นถ้ามีแพลตฟอร์มตัวนี้เกิดขึ้นนะคะ
ผมขอแชร์ use case ที่ตอนมีตอนนี้แล้วกันนะครับเราเรามีโครงการนำร่องอันนึงผมเรียกมันว่าโครงการข้อมูลคนเปราะบางเรารู้ว่ารัฐเก็บข้อมูลไปเยอะเนาะแต่ว่าเฮ้ยบางทีไปข้อมูลไปรัฐอีกที่นึงอีกหน่วยนึงก็แบบอ้าวข้อมูลเคยให้หน่วยไปแล้วทำไมมันถึงเอามา เขาไม่รู้กันอะไรอย่างนี้เป็นต้น ในมุมของคนเปราะบางที่เราเข้าไปเนี้ยเวลาเราบอกเจ้าภาพ ก็คือเราอาจจะนึกถึงกระทรวงพมคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่ว่าข้อมูลเกี่ยวกับคนเปราะบางไม่ได้มีที่พมที่เดียว หลาย ๆ ที่ก็เก็บข้อมูลที่ประกอบตรงนี้ด้วย เช่นยกตัวอย่างกระทรวงการคลังเขาจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ดูแลคนที่มีรายได้ไม่ไม่ถึงเกณฑ์ ก็มองว่าเป็นคนเปราะบางได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรืออย่างกระทรวงศึกษาธิการมีข้อมูลเด็กเนาะอาจจะมีเด็กห่างไกลเด็กที่เขาเข้าถึงเรียนได้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งอีกกระทรวงหนึ่งที่ดูแลข้อมูลกลุ่มของคนเปราะบาง มันไม่ได้มีที่เดียวที่ดูแลข้อมูลกลุ่มตรงนี้ ถึงแม้จะมีเจ้าภาพ แต่ว่าก็มันมันอยู่กระจายกระจายอยู่ บทบาทหนึ่งของ BDI คือทำยังไงได้บ้างไหมให้ข้อมูลตรงนี้ครับมันมี Unity ร่วมกัน คือเราต้องรู้ เช็คข้อมูลร่วมกันแล้วเนี่ยตัวเลขมันควรจะต้องตรงกัน BDI มีบทบาทในการทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกแชร์เช็ค ถูกแชร์แล้วนำมาตรวจสอบร่วมกันว่าเราไม่ได้นับเขาซ้ำหรือนับเกิน หรือคนที่เขาควรจะต้องเข้าถึงสวัสดิการบางอย่าง แต่ตกสำรวจไปในบางหน่วยงานนี้เขาก็มีสิทธิ์ ที่จะควรเข้าถึงได้ด้วยเหมือนกัน บางหน่วยงานเขาก็จะมีความพร้อมแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างพมเขาก็เด่นเรื่องการให้สวัสดิการ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะมีข้อที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยเหมือนกัน อันนี้เราเข้าไปช่วยแนะนำเขาว่าข้อมูลถ้าลิงก์เข้ามาแล้วจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องมีการ consolidate อย่างไร แล้วก็เพื่อไปตอบโจทย์ที่เขาตั้งเป้าว่าต้องแก้ให้ได้ทำไงให้การช่วยเหลือคนเนี่ยมันครอบคลุม ไม่มีใครตกหล่นก็คือตามตามคอนเซปต์ว่า don't leave anyone behind นะฮะก็คือว่าเราไม่ควรจะปล่อยที่ใครไว้ข้างหลังแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมันมีใครที่หลงเหลือตกสำรวจไปบ้าง แทนที่เราจะไปนั่งสำรวจเขาไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันมีหลายๆหลาย ๆ ที่ที่มีข้อมูลหลาย ๆ ที่ภาครัฐ ที่มีข้อมูลอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ทำไมเราถึงไม่สามารถเอาข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาใช้เพื่อพยายามเสาะหาสืบคนว่าเฮ้ยคนที่ตกหล่นเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วบ้าง แล้วมีใครเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วหรือยัง ผมขอเล่า milestone หลักๆ ของแผนของทาง D2 เลยนะฮะ เรามีตัวโครงการนำร่องอยู่ที่พยายามลงไปร่วมคุกคานกับทางหน่วยงานต้นทางอย่างเช่นพมที่ผมเล่าไป แต่ว่าในตัวแกนกลางของแผนปีนี้ในปี หกแปดเนี่ยครับเราทำถนนกลางเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันในมุมของแต่ละหน่วยแต่ละพื้นที่ที่เขายังไม่ได้มีถนนตัวเองเนี้ย เขาจะ follow step ยังไงได้บ้าง เราพยายามสร้างมาตรฐานตรงนี้ที่ทำให้แต่ละหน่วยงานเขาสามารถ follow up ได้ เพราะงั้นปีนี้เป็นการสร้างมาตรฐาน เราจะมีการเริ่มพัฒนาตัวตัวถนนกลางนี้แหละ แล้วก็มาดู follow up ต่อว่าแต่ละหน่วยแต่ละพื้นที่เนี่ยตรงไหนเราจะเราจะช่วยเขาได้ก่อนนะฮะในอีกโครงการหนึ่งเรามีโครงการ Data Bank ด้วยเหมือนกัน gather ข้อมูลต่างๆนานาแล้วเพื่อเน้นประโยชน์ในการนำไปพัฒนา AI โดยเฉพาะ เราคาดการณ์ว่าจะเรียบร้อยเสร็จสิ้นเนี่ยในช่วงประมาณปี เจ็ดสิบ ครับเพื่อให้มัน integrate ข้อมูลกันกับตัวโครงการอื่นร่วมกันได้
คือในมุมมองของ BDI อะนะคะคำว่า Data-Driven Nation เนี่ยเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้จะพูดถึงการที่เอาข้อมูลมาเพื่อให้ผู้มีอำนาจ เช่นรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐต่างๆ ใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคะกำหนดนโยบายหรือว่าออกมาตรการต่างๆ ขึ้นมาเพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะแน่นอนว่าเมื่อมันทำได้เนี่ย Impact มันสูง เพราะว่ามันกระจายไปทั่วประเทศถึงประชาชนทุกกลุ่มนะคะแต่เราคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญเหมือนกัน ก็คือการที่ข้อมูลที่มีอยู่มากมายนะคะถูกส่งไปถึงประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยในเชิงวิเคราะห์ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเขาเอง คือคนแต่ละกลุ่มมันก็จะมีความต้องการในการใช้ข้อมูลที่แตกต่างกันนะคะทีนี้เราก็อยากจะให้ทรัพยากรข้อมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลจากหน่วยงานรัฐเนี่ยประชาชนควรจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึง แล้วก็ใช้ประโยชน์ในเชิงวิเคราะห์ได้ ยกตัวอย่าง Traveling แล้วกันนะคะ ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเล็กๆ boutique hotel อะไรก็ตามเนี่ยสามารถเข้ามาดูข้อมูลบนแพลตฟอร์ม Traveling แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้กำหนดกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของเขาได้ อย่างเช่นร้านอาหารมาเห็นข้อมูลบน Traveling ว่าเดือนไหนมีนักท่องเที่ยวจากชาติไหนเข้ามา นักท่องเที่ยวชาตินี้ชอบทานอาหารอะไร สมมุติว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากสแกนดิเนเวียเข้ามาเขาชอบทานผักไม่ชอบทานเนื้อ ก็จะได้เตรียมวัตถุดิบที่เป็นอาหารสำหรับอาหาร vegetarian อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผู้ประกอบการโรงแรมรู้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้ concern เรื่อง environment ก็จะมาปรับเปลี่ยนการจัดการโรงแรมยังไง หรือว่าเพิ่มบริการอะไรที่ทำให้โรงแรมดูเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดู green มากขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้
ผมมองอย่างนี้ว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้อง Data-Driven Nation คนที่ประสบการณ์เยอะกว่า ก็ย่อมมีข้อได้เปรียบมากกว่าอ่า nation ที่มี Data มากกว่า ก็ย่อมมีข้อได้เปรียบมากกว่าในการเดินทาง เพื่อให้มันนำไปสู่การตัดสินใจที่สมเหตุสมผล make sense แล้วก็ไม่ได้ based on ประสบการณ์อันจำกัดทุกการตัดสินใจใน Data-Driven Nation จะมีความสมเหตุสมผลและ trace back ได้ว่ามันตัดสินใจมาจากอะไร และสามารถ discuss กันได้ครับว่าในเหตุผลแบบนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม หรือว่าเราควรจะไปใน way อื่นมากกว่า
มันจะต้องเสิร์ฟทางรัฐแล้วก็เสิร์ฟทางประชาชนทั่วไป ไม่ใช่ว่าใช้ Data เพื่อที่จะเซิร์ฟรัฐบาลอย่างเดียว แต่ Data เนี่ยต้องเซิร์ฟไปถึงประชาชนทั่วไปของประเทศทุกกลุ่มได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมด้วยค่ะ